สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมชุดกี่เพ้าสวยๆกันนะคะ เป็นงานสินค้ามือสองที่ซักแล้วก็รีดทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะคะ พี่ๆค่ะ ตัวละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ค่าส่ง สี่สิบ บาท แต่ถ้าพี่ๆซื้อครบ สองร้อย บาทก็ส่งฟรีเลยนะคะ พี่ๆค่ะอ่ะ เดี๋ยวน้องเอ๋จะเริ่มที่ชุดยาวๆก่อนแล้วกันนะ มาค่ะตัวแรกนะคะ สวยน่ารักมากเลย ตัวนี้อกได้ สี่สิบ อก สี่สิบ เหลือน้อยแล้วล่ะ น่าจะเหลือตัวเดียวแล้วมั้งเนี่ย ตัวนี้อกได้ สี่สิบ เอวสามสิบแปด สะโพก สี่สิบหก นะ น้องเอ๋จะเริ่มต้นที่ชุดยาวก่อนนะคะ ด้านหน้า ด้านหลัง ถ้าชื่นชอบสินค้านะคะ แคปภาพเราทักแชทได้เลยค่ะ ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือโอนเงินแจ้งได้เลย พี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะ น้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปนะคะ เป็นเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทางไลน์ได้เลยค่ะ ไปต่อกันที่ตัวต่อไป อก สี่สิบ อ่ะยังมีอก สี่สิบ อยู่ อก สี่สิบ เอวสามสิบแปด สะโพก สี่สิบสี่ สวยแบบฮองเฮามาก สวยแบบนางพญามากค่ะตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเน้นยาวให้นะสำหรับคลิปนี้นะ สวยมากพี่พี่ค่ะ โอ้โห ใส่กับสร้อยมุกสร้อยหยกนี่คืออลังเลยนะชุดเนี้ย ดูดี แคปภาพมานะคะสำหรับพี่ๆที่อยู่รับชมทางช่องทาง YouTube นะน้องเอ๋ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้เมมเบอร์น้องเอ๋นะคะ แล้วก็ทักหาน้องเอ๋ทางไลน์นะ แคปภาพมาด้วยนะคะ แคปภาพมาด้วยค่ะ ไปต่อกันที่ตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไปอก สามสิบหก เอวสามสิบสี่ สะโพก สี่สิบหก ค่ะ ชุดกี่เพ้านะคะ อุ้ยสวยเก๋มาก ตัวนี้มีซับใน โอ้โห สะใภ้จีนไม่ควรพลาดนะคะ ตัวนี้แบบไฮโซมาก แต่ราคาจากน้องเอ๋อยู่ที่ตัวละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น คือถ้าเป็นเทศกาลตรุษจีนอ่ะ ส่วนมากเลยพี่ๆจะเจอแต่สีแดง ซึ่งสีแดงอ่ะ อืม เยอะแล้ว อันเนี้ยสีแบบเนี้ยนะคะ จะดูโดดเด่นและแตกต่างและแปลกตาไปเลย พี่ๆขา หนึ่งร้อยห้าสิบ ถูกเวอร์มากนะคะ ตัวต่อไปสีชมพูสวยสวยค่ะ พี่ๆแหวกหน้าดูดิ น่ารักมากเลย อก สามสิบหก เอวสามสิบ สะโพก สี่สิบ ค่ะ โอ้โห น่ารักมากนะคะ อ่ะ สาว เอ่อ อก สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก อ่ะ ใส่ได้ ไม่เกิน สามสิบหก ใส่ได้ คือสาวๆที่อก สามสิบสอง สามสิบสี่ อ่ะ ใส่ก็จะแบบหลวมนิดนึง อ่า ไม่เน้นเข้ารูปอะไรอย่างเงี้ยนะ พี่ๆก็สวยอะค่ะ ใส่สวยทุกแบบแหละนะ อยู่ที่เราอยากใส่เข้ารูปหรือว่าใส่แบบหลวมๆอะไรอย่างเงี้ย ของน้องเอกก็จะแบบเป็นแนวเข้ารูปนิดนึงนะคะ พี่ๆค่ะ นี่ตัวต่อไป สีเขียวสวยมากเลย อก สามสิบหก นะคะ เอวสามสิบสี่ สะโพก สี่สิบ นี่ค่ะ เป็นแบบกี่เพ้ายาวนะ โอ้โห ด้านข้างสวยมากนะคะ มีแหวกสองข้างนะคะ ดูด้านหน้า ดูด้านหลังนะคะ อ่า เดี๋ยวใกล้ถึงวันแล้วมันจะหาไม่ทันนะ พี่ๆซื้อไว้ก่อน แล้วราคาแบบนี้ใส่ทั้งอาทิตย์เลยค่ะ ใส่ทั้งเดือนยังได้เลยราคาแบบนี้นะคะ พอถึงใกล้วันแล้วเราจะเตรียมไม่ทัน เราจะหาไม่ทัน ราคามันจะสูง แล้วทั่วไปมันจะมีแต่สีแดงเนาะ ซึ่งสีแดงหนูว่าพี่ๆน่าจะเคยใส่กันแล้วล่ะ อก สามสิบหก เอวสามสิบสอง สะโพก สามสิบแปด สวยมากค่ะ สวยมากค่ะพี่ๆขาไม่ใช่สวยธรรมดา <laughs> สวยมาก สีแบบชมพูบานเย็นแจ่มมากเลยอะสวยจริง ตัวต่อไปนะคะ นึกถึงสะใภ้ใหญ่ค่ะชุดนี้ อกสามสี่เอวสามหก สะโพกสี่สิบสองนึกถึงสะใภ้ใหญ่แบบดูมี อำนาจดูมีบารมีนะคะมีอำนาจที่สุดในบ้านเรียบหรูแต่ดูมีอำนาจมากนะคะตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไปอกสามสิบหกเอวสามสิบสี่สะโพกสามสิบแปดมาน้องเอ๋เน้นยาวๆให้สีแดงอ่าสีแดงก็คือสีที่อยู่ยงคงกระพันสำหรับเทศกาลตรุษจีนอยู่แล้วแต่ถ้าเราจะใส่หลายวันเราจะใส่แต่สีแดงอย่างเดียวไม่ได้นะคะ <laughs> เราเราใส่หลายวันเราไม่ต้องใส่สีแดงอย่างเดียวเราใส่เป็นสีสันสวยๆน่ารักก็ได้เพราะว่าชาวจีนเนี่ยเวลาเขาใส่กี่เพ้าเขาก็ใส่หลากหลายสีสันเหมือนกันนะคะแต่สีแดงเนี่ยเขาก็จะเอาไว้ใส่เป็นวันตรุษจีนแบบอ่าอย่างปีนี้ตรงกับวันที่ยี่สิบเก้าใช่ไหมเขาก็จะใส่วันที่ยี่สิบเก้าอย่างเงี้ยค่ะวันธรรมดาเขาก็ใส่เป็นกี่เพ้าสีนั้นสีนี้นะคะราคานี้เราใส่ได้ หลายวัน ใส่ทั้งอาทิตย์ไปเลยใส่ให้โลกรู้ไปเลยฉันมีกี่เพ้าเยอะนะคะอกสี่สิบเอวสามสิบแปดสะโพกสี่สิบหกว้าวสีสวยจังเลยดูคอดูคออ่ะตัวนี้ก็จะออกแนวแบบสบายๆนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นพี่ดูสีสิคะน่ารักมากเลยนะคะไปต่อกันที่ตัวต่อไปค่ะตัวต่อไปนะคะอกสามสิบสี่เอวยี่สิบแปดสะโพกสามสิบแปดค่ะว้าว สวยจังเลยค่ะแหวกหน้าดูความเก๋พี่พี่ดู ชอบตัวไหนแคปภาพมาหาน้องเอ๋ได้เลยนะพี่ๆค่ะสวยมากเลยก็ต้องกราบขอบพระคุณสำหรับทุกการอุดหนุนนะคะก็คือได้รับการตอบรับที่ดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าน้องเอ๋ก็ขายถูกเนาะแล้วอ่าไม่แพงซักรีดแล้วอะไรอย่างเงี้ยอ่าได้ใช้งานจริงนะคะว้าวตัวต่อไปพี่ๆค่ะอกสี่สิบสองเอวสี่สิบสะโพกสี่สิบสี่ค่ะสวยจังเลยค่ะเห็นไหมมันมีความแบบเก๋มันมีความทันสมัยมันมีความโดดเด่นแล้วมันแตกต่างอ่ะคือ แฟชั่นที่เมืองจีนอ่ะเขาจะไม่ได้ใส่กี่เพ้าแต่สีแดงอย่างเดียวนะแต่ถ้าเป็นเทศกาลตรุษจีนในบ้านเราเวลาเห็นขายชุดกี่เพ้าคือจะแขวนเป็นสีแดงกันหมดเลยถ้าเราใส่หลายวันพี่ๆค่ะไม่ต้องใส่แต่สีแดงนะคะสีพวกนี้ก็ใส่ได้ใส่สวยดูดิดูลายดีสวยมากเลย ดูเห็นไหมลายสวยมากนะคะเรียบหรูดูดีดูดีตัวต่อไปอกสี่สิบเอวสามสิบหกสะโพกสี่สิบตัวนี้ผ้าดีมากตัวนี้ผ้าดีมากดูหรูดูแพงดูเลิศดูไฮโซมากเลยพี่ๆค่ะชอบตัวไหนก็แคปภาพทักมาหาน้องเอ๋ได้เลยนะคะราคานี้ก็เบาเวอร์ นะคะไปต่อกันที่ตัวต่อไป อกสามสิบสองเอวยี่สิบหกสะโพกสามสิบสี่สีฟ้าขอสาวตัวเล็กค่ะใครมีลูกใครมีหลาน <laughs> ใครตัวเล็กนะคะสาวๆตัวเล็กเอาไปใส่เลยผ้าดีสวยมากคอสวยด้านหน้าสวยเห็นไหมว่าสวยโดดเด่นและแปลกตาและไม่มีที่ไหนเหมือนไม่ซ้ำใครค่ะและราคาเบามากต่อไปค่ะอกสาม สี่ เอวสามสิบ สะโพกได้สามสิบแปดค่ะตัวนี้ เอส เอ็ม ใส่สวยสวยมากค่ะโอ้ยคือตัวนี้ดูหรูดูไฮมากเลยมีแหวกและมีซับในด้วยเห็นไหมดูหรูดูไฮมากหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นพี่ๆค่ะจีนกว่านี้ไม่มีแล้วล่ะเนี่ยโอ้โหแบบหืม สะพ้ายใหญ่สะพ้ายรองมาเลยค่ะสวยจริงสวยและใหม่มากคือชุดพวกเนี้ยมันจะไม่ช้ำหรอกเพราะว่าเขาจะใส่แค่เฉพาะช่วงตรุษจีนนะคะต่อไปอกสี่สอง เอวสี่สิบสะโพกสี่สิบแปดนะคะ โอ้โห แม่เจ้าหรูหรามากดูนางพญามากเลยลายกุหลาบโอ้โหนางพญาแล้วใหม่นะที่สำคัญคือใหม่ไม่ต้องห่วงนะคะคือสินค้าน้องเอ๋เนี่ยพี่ๆถ้าไม่สวยมีตำหนิหนูคืนเงินให้เลย ไม่ต้องห่วงนะคะคัดมาให้คัดมาให้อย่างดีดูแลอย่างดีดูแลก่อนและหลังการขายอย่างดีสบายใจได้ค่ะต่อไปค่ะอกสี่สิบค่ะเอวสามสิบหกสะโพกสี่สิบสองสีชมพูหูยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเอาเถอะค่ะพี่ๆคุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วล่ะเนี่ยมันสวยมันจึ้งมากเลยนะมันมันน่ารักมากค่ะมันน่ารักมาก ตัวต่อไปนะคะ อกสี่สิบเอวสามสิบแปดสะโพกสี่สิบสองค่ะเป็นลูกไม้นะคะสีน้ำเงินนะคะผ่าข้างนะคะพี่ๆขาดูค่ะเห็นไหมสวยทุกตัวค่ะสวยทุกตัวแล้วงานใหม่มากงานใหม่งานจึ้งน้องเอ๋อ่ะเป็นคนที่ชื่นชอบความคุ้มค่าแล้วก็ความสวยงามความคุ้มค่านะ แล้วน้องเอ๋ก็เป็นคนที่เปลี่ยนเสื้อผ้าบ่อย <laughs> และถ้าต้องจ่ายแพงแล้วใช้งานแค่ครั้งเดียวมันก็ไม่คุ้มไงพี่ๆค่ะก็ตัวส่วนตัวน้องเอ๋เนี่ยใช้ได้ทั้งมือหนึ่งและมือสองถ้ามือสองสวยๆนะคะหนูก็ได้ไม่ติดเลยตัวนี้อกสามหกเอวสามสี่สะโพกสี่สิบค่ะ อ่า เอส เอ็ม แอล ใส่ได้ ตัวเนี้ยอุ้ยสวยมากเลย สวยมากจริงๆพี่ๆมันดูหรูมันดูแพงมันดูโดดเด่นมันดูแตกต่างจากท้องตลาดทั่วๆไปเลยนะงานพวกนี้มันแบบ ในท้องตลาดมันจะเป็นแต่สีแดงเนาะเออนั่นแหละอันนี้เราไว้ใส่เก๋ๆนะคะเหมือนแบบหลุดมาจากเมืองจีนน่ะอกสามสี่เอวสามสิบสะโพกสามสิบหกค่ะตัวนี้นะคะเป็นพื้นสีเหลืองมัสตาร์ดตัดด้วยขอบสีเขียวตัดด้วยลูกไม้ดูความเก๋ค่ะพี่ๆดูความเก๋น่ารักมากนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะต่อไปค่ะอกสามสองเอวยี่สิบแปดสะโพกสามสี่ขอสาวตัวเล็กขอสาวตัวเล็กนะคะตัวนี้สวยน่ารักมากลูกหลานนะคะเอาไปไว้ใส่กันทั้งบ้านคุณแม่คุณลูกค่ะใส่ทั้งคุณแม่ใส่ทั้งคุณลูกนะคะไซส์ S ค่ะตัวนี้เอ๊ะน้องเอ๋ว่าน้องเอ๋ใส่ได้นะเนี่ย เอส เอ็ม ใส่ได้เลยนะเนี่ยมันเป็นงานเข้ารูปอะเห็นไหมเห็นไหมสวยจังดูสวยดูหรูดูแพงมากเลยค่ะตัวนี้ ตัวต่อไปนะคะอือหือเซ็กซี่ค่ะ ตัวนี้เซ็กซี่อกได้สามสองเอวยี่สิบแปดสะโพกสามสิบหกค่ะ อ่าแต่น้องเอ๋ว่าน้องเอ๋เนี่ยอกสามสี่น่าจะได้ อันนี้วัดตามหน้าผ้าแต่ถ้ายัดจริงๆหนูก็ว่าหนูยัดได้อยู่นะ <laughs> สวยจังเลยค่ะพี่ค่ะดูดิดูดิอ่ามีแหวกหลังด้วยนะคะโอ้ย สวยมากค่ะตัวต่อไปค่ะอกสามสองเอวสามสิบสะโพกสามสิบสี่สีม่วงพาสเทลน่ารักน่ารักนะคะ ไซส์ S ไซส์ M เอาตัวนี้ไปใส่นะคะสวยสวยจริงใหม่ ตัวต่อไปอกสาม สามสองค่ะ เอวยี่สิบแปด สะโพกสามหกนะคะ สะโพกได้สามหกนะพี่ๆนะ เนี่ยค่ะ ไซส์ S ค่ะ น้องเอ๋ว่าน้องเอ๋ก็ใส่ได้นะตัวเนี้ย เออ เนี่ยดูดิ อกได้สามสี่เลยนะพี่ๆเนี่ยตัวเนี้ย เอาจริงๆ ดูจากทรงแล้วอะนะ ประเมินเอานะคะ หนูก็วัดตามหน้าผ้าให้ บาง บางตัวหน้าผ้าสามสองหนูก็ใส่ได้ เนี่ยดูดิ ดูดิ สวย สวยมาก ตัวต่อไปค่ะ อกสามสอง เอวยี่สิบหก สะโพกสามสิบหกนะคะ สีม่วงพาสเทล สวยเวอร์ ด้านหน้า ด้านหลัง สวยเวอร์มาก ตัวต่อไป อุ๊ย อันนี้คือเน้นยาวให้นะ อกสามสี่นะคะ สะโพกสามสิบ เออไม่ใช่ เอวสามสิบ สะโพกสามแปด ขอไปค่ะ ค่ะ ตัวนี้สะโพกได้ถึงสามสิบแปด สีขาวน่ารักมากเลยอ่ะ คือแบบมันสามารถใส่ในแบบวันธรรมดาก็ได้อะ พี่ๆสีแบบเนี้ยเนาะ โอ้โห ตัวนี้นางพญามากค่ะ อกสามสี่ เอวยี่สิบแปด สะโพกได้สามสิบแปดค่ะ สะโพกได้สามสิบแปดนะคะ สวยมากค่ะ พี่ๆค่ะ ดู เห็นไหม แหวกสวยเลยอ่ะ สีดำนะคะ เก๋มากเลย แล้วราคาถูกมากค่ะ คุ้มมาก คุ้มจริงๆ ต่อไปอกสามสี่ เอวยี่สิบหก สะโพกสามสิบแปด สวยมากค่ะ <laughs> สวยมากจริงๆค่ะพี่ๆค่ะ เห็นไหมอ่ะ ตัวนี้ ตัวต่อไปนะคะ ชอบตัวไหนแคปภาพมาหาน้องเอ๋เลย อกสามสิบแปด เอวสามสิบสอง สะโพกสี่สิบสองค่ะ สวยจังเลยค่ะ อยากได้ไซส์ไหนก็ คือถ้าพี่ๆไม่มีเวลาดูคลิปนะ พี่ทักแชทมาเลย น้องจ๋า สามแปด มีกี่ตัว พี่ขอเลือกหน่อย อย่างนี้เลยนะ อย่างนี้ได้เลยนะพี่ๆนะ สวยจึ้งอึ้งจึ้งมากเลยค่ะ ตัวต่อไปค่ะ อกสามสิบหก เอวสามสิบสี่ สะโพกสี่สิบสองนะคะ ว้าว เก๋มากค่ะ สวยสดใหม่น่ารักแบบไม่เหมือนใครอ่ะ แบบใหม่มากอ่ะพี่ๆ สวยและใหม่มากและไม่เหมือนใครในท้องตลาดไม่มีแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะ ส่วนมากนะคะ ช่วงเทศกาลตรุษจีนพี่จะเจอแต่ชุดแดงแบบ อ่ะแดงอย่างเดียว ถามว่าสวยไหมสวยแต่ชุดแบบนั้นหนูเชื่อว่าพี่ๆทุกท่านน่าจะเคยใส่แล้วนะคะ อืม สีกะปิสวยจังเลย อกสามสิบหก เอวสามสิบสอง สะโพกสี่สิบ อันนี้คือดูมีอำนาจ ดูแบบหืมซอใหญ่มากเลยพี่ๆค่ะ เรียบหรูดูดีแล้วทรงพลังสุดๆเลยนะคะ ก็เน้นแบบเลยเข่ามานะ เน้นแบบเลยเข่าเน้นยาวให้นะคะ สีเขียวค่ะ อกสามสิบแปด เอวสามสิบสอง สะโพกได้สี่สิบ อื้อหือ ดูการตกแต่งมาถึงด้านข้างเลย เนี่ยคือแบบหลุดมาจากเมืองจีนเลยพี่ๆค่ะ อันนี้คืองานที่แบบว่าหลุดมาจากเมืองจีนเลยนะคะ <laughs> ในไทยไม่ค่อยมีหรอกเชื่อหนูนะ อกสามสี่ เอวสามสอง สะโพกสี่สิบ สวยมากค่ะตัวนี้นะคะ มีซับในมีผ่าข้าง โอ้โห สวยมากอะไม่รู้จะพูดคำไหนอะลวดลงลวดลายสวดทรงคือแบบคือเดินไปคือคนต้องหันมามองอะพี่ๆใส่ชุดนี้ใครเห็นก็ต้องหันมามองคือมันดูอลังการอะมันดูเรียบหรูแล้วมันดูอลังการอะเออมันดูสวยอะตัวต่อไปค่ะอกสามสี่เอวสามสิบสะโพกสามสิบหกนะคะ โอ้โห สวยจังเลยเรียบหรูนะคะตกแต่งตรงนี้เป็นงานปักด้วยค่ะพี่ปักอยู่ด้านข้างอย่างเงี้ยอ่า สวยอ่ะ คุ้มอ่ะเอาความสวยเอาความคุ้มนะ แน่นอนที่สุดค่ะพี่พี่ขาทั้งสวยทั้งคุ้มนะอ่าคลิปนี้น้องเอ๋เน้นยาวให้เลยนะอกสามหกค่ะเอวสามสองสะโพกสามสิบแปด โอ้โห น้ำตาลทองลวดลายหรูหราลายกุหลาบด้านข้างนะคะกระดุมจีนคอจีนโอ้ยเลิศค่ะเลิศค่ะผ่าข้างนะคะอ่ะ ยาวเลยเข่าเลยจ้าชุดคลิปนี้นะจ๊ะอกสามสี่เอวสามสิบสะโพกสามสิบแปดสวยมากพี่ๆสวยมากจากวันนี้ไป จนถึงวันที่ยี่สิบเก้าเราจะใส่กี่เพ้ากี่วันก็ได้ถ้าราคาแบบนี้เราจะสนุกกับการแต่งตัวนะคะพี่ๆค่ะใส่เบื่อแล้วไปขายต่อยังได้เลยอ่ะเอาจริงนะเนอะ อ่าอกสามสองเอวยี่สิบหกสะโพกสามสิบสี่ค่ะ น่ารักมากขอสาวไซส์ S นะคะสาวตัวเล็กมาหาน้องเอ๋ได้เลยนะรับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะสวยๆราคาเบาๆใส่ช่วงเทศกาลคุ้มที่สุดเลยค่ะคุ้มมากเลยค่ะต่อไปนะคะพี่ๆขาต่อไป ว้าวอกสามสิบแปดค่ะเอวสามสิบสี่สะโพกสี่สิบสอง อันนี้คือจะออกแนวแบบซอใหญ่สะพ้ายใหญ่จะดูแบบถ้าเป็นสีเรียบๆอ่ะเวลาจับแล้วมันดูมีอำนาจมันดูมีพลังอ่ะพี่ๆมันดูแบบน่าเกรงขามอ่ะอ่ะฮะอย่างนั้นเลยนะคะ ไปต่อมามาตัวนั้นได้ค่ะเสียตัวนั้นได้ไปต่อกันที่ตัวต่อไปตัวนี้ต้องติดกระดุมนิดนึงเดี๋ยวหนูติดกระดุมแป๊บนึงนะคะ รอแป๊บนึงนะคะวัยรุ่นค่ะ น้องก็ลืมติดกระดุมเม็ดนึง อ่ะเสียติดกระดุมให้หนูหน่อยตรงนี้ ตัวต่อไป อกสามสี่เอวสามสิบสะโพกสามสิบแปดเรียบหรูและดูดีมากคุณหญิงคุณนายอือหือเป็นแบบ เป็นแบบอือหือ เป็นสะใภ้หมื่นล้านเลยค่ะตัวนี้ค่ะพี่ๆสวยมากอ่ะสวยมากลายแล้วก็ลายสวยมากๆด้วยพี่ดูข้างหน้าดูข้างหลังงานดีมากอ่ะสวยอ่ะลายสวยแล้วพี่ๆดูเนี่ยน้องเอ๋ภาพให้ดูใส่ออกมาแล้วคุณหญิงคุณนายมากเลยนะตัวเนี้ยอืมนี่ตัวนี้ค่ะตัวนี้อกสามแปดเอวสามสองสะโพกได้สี่สิบสองนะคะ อ่าพี่พี่ดูความพริ้วของผ้าลวดลายลูกเล่นอ่าดูดิดูดิงานมันสวยงานมันโดดเด่นอ่ะชุดแต่ละชุดมันดูเก๋มากเลยค่ะพี่พี่ค่ะตัวต่อไปนะคะตัวต่อไป อกสามสิบแปดเอวสามสิบสี่สะโพกสี่สิบสองพื้นเป็นเขียวพาสเทลแล้วตกแต่งด้วยลวดลายที่เป็นสีทองพอน้องเอ๋พลิกไปพลิกมาพี่ก็จะเห็นลายที่เป็นสีทองระยิบระยับขึ้นมาเนื้อผ้าเป็นแบบเย็นๆเรียบๆนะคะอันเนี้ยพี่ๆใส่สบายแน่นอนใส่ดีแน่นอนนะคะอยากให้ได้อยากให้โดนค่ะราคาเบามากด้วยนะ อ่าตัวต่อไปอกสามสอง สามสามสองเอวสามสิบสะโพกสามสิบแปด เออเอวกับสะโพกหนูได้นะหนูว่าอกสามสี่หนูเข้าได้นะตัวเนี้ยเอาจริงๆเดี๋ยวหนูลองสวมให้ดู ว่าอกสามสี่เข้าได้ไหมคือวัดหน้าผ้าน้องทีมงานวัดได้สามสิบสองนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยขออนุญาตน้องจีนจ๋าน้องจีนมารูดซิปให้พี่หน่อยนะจ๊ะ ขออนุญาตค่ะมันสวย มันสวยคือเอวกับสะโพกมันได้ไง เอวกับสะโพกมันได้ แป๊บหนึ่ง น้องจีนช่วยพี่ด้วย นี่หนูใส่ข้างในมีมีข้างในตัวหนึ่งนะเนี่ยเห็นไหม คือหน้าอกมันวัดได้สามสองแต่อยากให้พี่ๆรู้ว่า เฮ้ยสามสี่ได้ไหม นี่มีข้างในตัวหนึ่งนะนี่ อุ้ยสวย โอ้ยพี่ๆขาสบายอกสามสี่ใส่สบายเลย อกสามสี่ใส่สบายเลยค่ะนี่ขนาดใส่ชุดข้างในไว้ตัวหนึ่งนะเนี่ย โอ้ยสวยไม่รู้จะบรรยายยังไงค่ะท่านไหนหุ่นเท่าน้องเอ๋นะอกสามสี่เอวน้องเอ๋ก็ประมาณยี่สิบหกสะโพก สามแปด อ่ะมาต่อกันที่ตัวต่อไปนะคะคือเห็นเห็นเอวกับสะโพกมันได้ไงแล้วคิดว่าอกหนูก็ได้แน่นอนนะ อกสามหกค่ะเอวสามสองสะโพกสามสิบแปด ค่ะตัวนี้สะโพกได้โอ้โหลายสวยมากพี่ๆลายสวยมากเลยคลิปนี้ก็คือแบบยาวเลยเข่าทุกตัวเลยนะพี่ๆนะสวยอ่ะอืมสวยทุกตัวเลย คืออยากจะใส่ให้ดูทุกตัวเลยนะพี่ๆนะถ้าเกิดอันนี้หนูก็ลองให้ดูเนาะใส่ให้ดู จากวันนี้จนถึงวันที่ยี่สิบเก้านะก็คงจะใส่กี่เพ้าทุกวันนะคะใส่แบบให้มันๆไปเลยอกสามสิบสี่เอวสามสิบสะโพกสามสิบแปดค่ะ เรียบหรูผู้ดีคุณหนูมากสีครีมสีเรียบๆแบบนี้ใส่ออกมาแล้วดูดีดูดีนะคะกระดุมเหมือนหยกเลยค่ะพี่ๆกระดุมเหมือนหยกเลยนะคะดูดีเวอร์มากสวยเวอร์มาก อ่าตัวต่อไป อันนี้ก็เลยเข่าเหมือนกันนะ อกสามสิบหกเอวสามสิบสองสะโพกสามสิบแปดสีทองแบบนี้หนูบอกเลยเห็นเรียบๆแบบนี้ใส่ออกมาแล้วอลังเวอร์อลังเวอร์ค่ะพี่ๆนะคะสวยอลังเวอร์แล้วงานใหม่มากค่ะตัวต่อไปนะคะอกสามสิบแปดเอวสามสิบสี่สะโพก สะโพกสี่สิบสอง สวยมากลายสวยสีสวยมากรับรองได้ว่าหายากแน่นอนเพราะปกติเราจะเจอแต่ สีแดง <laughs> เราจะเจอแต่สีแดงอันนี้คือแบบหลุดมาจากเมืองจีนเลยแบบสะใภ้จีนมาเองนะคะไม่ได้เลย อุ้ย สวยจังเลยอกสามแปดเอวสามสี่สะโพกฟรีสะโพกฟรีนะคะนี่แหวกอย่างนี้เลยสวยมาก สวยมากเลยค่ะชุดนี้คือจีนจริงๆค่ะพี่ๆเป็นจีนแบบเป็นจีนที่ดูสวยคือเห็นในหนังจีนไหมเขาก็จะใส่ชุดจีนกันเขาก็ไม่ได้ใส่แต่สีแดงนะพี่ๆเขาก็จะใส่หลายสีนะคะถ้าหาสีอื่นไม่ได้เจอแต่สีแดงมาหาน้องเอ๋เลยถูกและคุ้มแล้วก็สวยด้วยค่ะตัวต่อไปค่ะอกสามสี่เอวยี่สิบแปดสะโพกได้สามแปดนะคะสะโพกได้สามแปดตัวนี้อ่าแขนน่ารักลายน่ารักเห็นอย่างนี้ใส่ออกมาแล้วหวานเลยค่ะเป็นลอดช่องเลยค่ะสีแบบนี้สวยน่ารักสดใส นะคะตัวต่อไปอุ้ยลายสก๊อตใส่ออกมาแล้วสวยนะลายสก๊อตใส่ออกมาแล้วสวยน่ารักมากนะคะ อกสามสองเอวยี่สิบแปดสะโพกสามสิบหก อ่า ถ้าน้องเอ๋ใส่ก็น่าจะฟิตมากค่ะตัวนี้ <laughs> ก็คิดว่าน่าจะใส่ได้อะพี่ๆ คือด้วยความที่กี่เพ้าอ่ะ อ่าเขาค่อนข้างทำเข้ารูปนิดนึงเนาะอืม เน้นหุ่นอ่ะเห็นไหมสวยนะลายสก๊อตสวยมากค่ะ ตัวต่อไปนะคะ อกสามสิบสอง เอวยี่สิบหกสะโพกได้สามสิบหกค่ะ S ค่ะ ขอ S ค่ะ ขอสาวไซส์ S เลยนะคะ อ่ะโอเค พี่ๆค่ะ ชื่นชอบตัวไหนก็แคปภาพทักหาน้องเอ๋ได้เลยนะ ในคลิปนี้น้องเอ๋เน้นยาวให้หมดเลยนะ เน้นยาวแบบสวยๆให้ชอบตัวไหนอ่ะตัวที่น้องเอ๋ใส่ให้ดูเนี่ยแคปภาพมาได้เลยนะคะ ขอบคุณที่อุดหนุนนะคะ ขอบคุณที่รับชม ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ